เข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง หนึ่งศูนย์หนึ่ง Radio Report วัน หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ วัน นะครับ คุณฟังครับปกติ Money Plus เนี่ยเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นแต่ว่าวันนี้เป็นพิเศษนะครับเต็มอิ่มจุใจเลยสี่ชั่วโมงเต็มๆตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นด้วยกันเป็นการชดเชยวันเสาร์ที่แล้วนะครับเสาร์นี้เราก็เลยพบกันตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นสี่ชั่วโมงเต็มๆนะครับที่เราพบกันในวันนี้ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง Radio Report วันแห่งนี้แหละครับคุณผู้ฟังครับ ล่าสุดครับทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่า ดี เอส ไอ ในฐานะคณะกรรมการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบหรือว่าสรส มีการแถลงผลการประชุมสรส ซึ่งมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรักษาการนะครับแล้วก็รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผอ.สรส.เป็นประธานนะครับที่ประชุมหารือมีมติสี่ข้อ คือให้ดำเนินการจัดตั้งทีมเจรจาเพื่อขอคืนสถานที่ราชการที่ถูกปิดล้อมจากกลุ่มของกปปส.ให้สามารถเปิดบริการประชาชนได้อย่างเช่นกรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะกลับโดยชุดเจรจาจะมีเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อย่างเช่นปลัดกระทรวงหรืออธิบดีกรมตำรวจตัวแทนทหารจากสามเหล่าทัพเข้าร่วมการเจรจาทุกครั้งแล้วก็จะมีการแจ้งกำหนดการให้ทราบล่วงหน้ารวมถึงจะมีการเจรจาอย่างเปิดเผยด้วยนะครับ โดยสรส.บอกว่าจะมีการดำเนินการเจรจาพร้อมกันในหลายจุดแยกรายเวทีโดยจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งภายหลังนะครับแต่ยืนยันว่าจะไม่มีการสลายการชุมนุมหรือขอคืนพื้นที่โดยใช้กำลังอย่างเด็ดขาดนะครับคุณธาริศแถลงนะครับ นอกจากนี้ครับยังขอเตือนสรส.บอกว่าขอเตือนไปยังกลุ่มทุนที่ให้การสนับสนุนการชุมนุมและให้ที่พักพิงกับแกนนำกปปส.ให้หยุดการช่วยเหลือทุกรูปแบบเพราะเป็นการกระทำที่เข้าข่ายความผิดตามพรกฉุกเฉินและล่าสุดทางสรส.ได้มอบให้กับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.แล้วก็ ดี เอส ไอ ดำเนินการสืบสวนกลุ่มทุนห้างร้านบริษัทและโรงแรมใดบ้างที่ให้การสนับสนุนและให้ที่หลบซ่อนแกนนำทั้งห้าสิบแปดรายถ้าตรวจพบจะทำการยึดอายัดทรัพย์ตามพรกฉุกเฉินให้อำนาจนะครับคุณธาริศบอกว่ายี่สิบเจ็ดมกราคมนี้ครับยี่สิบเจ็ดก็วันจันทร์นี่แหละครับ ทางสรส.เตรียมจะขอศาลอนุมัติหมายจับชอนะครับ แกนนำชุดแรกสิบหกรายซึ่งซึ่งทั้งสิบหกรายอยู่ในรายชื่อจำนวนห้าสิบแปดรายที่ขออนุมัติหมายจับต่อศาลไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเบื้องต้นจะสามารถจับกุมได้ภายในสามสิบวัน ทั้งนี้ทั้งนั้นได้มีการออกหมายจับแกนนำนะครับทางสรสจะวางมาตรการในการจับกุมต่อไปนะครับอันนี้ที่มีการแถลงล่าสุดของสรสโดยคุณธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรม ดี เอส ไอ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงิน K-Expert มีคำตอบสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจนะครับช่วงทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงิน K-Expert มีคำตอบ เป็นคำถามที่หลายๆคนที่เตรียมตัวจะเกษียณอยากรู้อยาก เ เห็นภาพจะได้วางแผนได้ถูกต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัญหาสำคัญมากๆของคนที่อยากจะเกษียณอยากจะ Early Retire ก็คือ จะรู้ได้ยังไงว่าเงินที่เตรียมไว้เนี่ยจะพอ ถ้าเหลือเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่พอนี่ลำบากนะครับ ฉะนั้นเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่จึงจะเพียงพอสำหรับการเกษียณหรือการจะ Early Retire นะครับ วันนี้ครับคุณเหมียวคุณฉัตรพงษ์วัฒนจิรัตน์รองผู้อำนวยการฝ่ายฝ่ายวางแผนและให้คำปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนจะมาคุยให้เราฟังนะครับว่าเราควรวางแผนบริหารเงินให้พร้อมก่อนที่จะเกษียณก่อนที่จะ Early Retire อย่างไรและเหมียวก็พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับเหมียวครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุและท่านผู้ฟังครับ
โอ้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าอากาศหนาวแล้วก็หลายๆคนถือโอกาสเอาเสื้อหนาวเนี่ยเอามาใส่อีกรอบนึงด้วยนะครับ
ครับเรียกว่าดีใจฮะได้ใช้เสื้อกันหนาวกันสักทีนะครับ
ใช่ใช่นะฮะบางคนก็หนาวต่อด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไม่ใช่อะไรเตรียมตัวจะปลดเกษียณอยู่แล้วนะฮะ
<laughs> อะไรครับ อ๋อหนาวเรื่องเงินป่ะครับ
โอ้หนาวเรื่องเงินเตรียมตัวจะเกษียณอยู่แล้วนะครับแต่ที่บอกว่าหนาวก็คือเขายังไม่แน่ใจเขายังสับสนว่าตัวเลขเงินที่เขาจะต้องเตรียมไว้เพื่อการเกษียณอย่างมีความสุขเนี่ยพอหรือเปล่า
ครับ
นะเมียวจะช่วยเราซะหน่อยได้ไหมครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเงินที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันพอแล้วสำหรับการเกษียณอย่างมีความสุขครับเมียวครับ
อืม ถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับพี่ยุทธ
อืม
หลายคนมักจะถามว่าถ้าเกษียณไปแล้วต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอใช้นะครับ
อ่า ใช่
ซึ่งการที่เราจะระบุเป็นจำนวนเงินตรงๆนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถทำได้นะครับ
บอกเป๊ะๆยากเพราะแต่ละคนก็มีความต้องการมีมาตรฐานการดำเนินชีวิตแตกต่างกันออกไปใช่ไหม
บอกไปไปยากมาก ครับใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน บางคนต้องการใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่ละบุคคลนะครับ
อืม
แต่ว่าที่เราจะแนะนำให้ได้ก็คือเรื่องของหลักการละกันหลักการเดี๋ยวจะบอกสองข้อ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีประเมินเงินที่ตัวเองควรมีไว้ให้นะครับ
ครับ
หลักการข้อแรกนะครับแนะนำว่าเงินที่เรามีต้องเพียงพอเพื่อที่จะรักษาระดับคุณภาพชีวิตในแบบที่อยากเป็น
หมายถึงว่าการใช้ชีวิตหลังเกษียณก็จะไม่แตกต่างกับก่อนเกษียณมากนักใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับถ้าสมมติว่าตอนนี้เรามีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สมมติว่าหนึ่งร้อยชามแล้วกันนะครับ
ครับ
ในอีกสักยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยราคาก๋วยเตี๋ยวข้าวของต่างๆก็แพงขึ้น
ตามเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น
ตามเงินเฟ้อใช่ครับเราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ร้อยชามเหมือนเดิมนะครับอันนี้เรียกว่ามีเงินพอที่จะรักษาระดับคุณภาพชีวิตก็แปลว่าเราก็จะต้องมีการคำนวณแหละเตรียมเผื่อไว้สำหรับเงินเฟ้อต่างๆนานานะครับ
อืม ครับ จะเตรียมเม็ดเงินเนี่ยอย่าลืมบวกเงินเฟ้อไว้ด้วย
ใช่แล้วครับ
อืม
ก็เพื่อรักษาคุณภาพชีวิตของเรานั่นเองอันนี้เป็นหลักการข้อแรกนะครับ
ครับ
ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็แนะนำว่าต้องมีเงินที่จะรักษาระดับนี้ไปตลอดช่วงระยะเวลาที่เราต้องการนะครับ
เมียวเคยพูดไว้ว่าให้มองไว้ว่าเราอาจจะมีชีวิตยืนยาวประมาณสัก ยี่สิบ ปีหลังเกษียณใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ถ้าเป็นคนไทยอายุเฉลี่ยนะฮะน่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ปีอันนี้คืออายุขัยเฉลี่ย
ครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบ ปีหลังเกษียณน่ะ
ใช่ใช่แล้วครับยิ่งนวัตกรรมทางการแพทย์ดีขึ้นนะครับ ก็ช่วยเรารักษาชีวิตได้ค่อนข้างยาวแต่ว่าไอ้เรื่องการเงินนี่ก็ต้องเตรียมเผื่อไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ
เพราะถ้าเตรียมเงินไม่พอการมีอายุยืนยาวมากเกินไปก็อาจเป็นปัญหาอาจเป็นความเสี่ยงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับเป็นความเสี่ยงอีกประเภทหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดบางคนจะรีไทร์คือเกษียณเมื่ออายุหกสิบก็อาจจะเผื่อเงินไว้สักยี่สิบปีนะครับ
ครับ อืม
บางคนจะเกษียณเมื่ออายุห้าสิบก็อาจจะเผื่อไว้สักสามสิบปีจริง
ยิ่ง Early Retire เร็วเนี่ย ยิ่งต้องเตรียมเงินไว้เยอะ เตรียมเงินไว้มากกว่าคนที่จะ อ่า retire ตามปกตินะครับ
ครับผมคราวนี้ก็อยากขยายความเพิ่มนิดนึงว่าคำว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องมองว่าเราจะไปเสียชีวิตเมื่อไหร่
อืม
นะครับคือมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราต้องการมีเงิน
ครับ
ให้เพียงพอเท่านั้นเองบางท่านอาจจะบอกว่าเกษียณมาปุ๊บก็ขอเตรียมเงินไว้สิบปีพอหลังจากนั้นก็ให้ลูกหลานเลี้ยงอ่าอันนี้ก็ถือเป็นโอ้เป็นบุญกุศลที่เคยทำมานะฮะดีมากเลย
อ๋อ เออแต่แต่ระวังนะ
นะครับก็เป็น
อย่าไปหวังพึ่งลูกหลานมากนะครับ คือไม่ ไม่ใช่จะบอกว่าลูกหลานเขาไม่กตัญญูหรือไม่รักเรานะ
ครับครับผม
แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าลูกหลานเขาก็จะมีภาระของเขาเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะเขาก็ต้องดูแลลูกหลานเขาต่อไปด้วย
ครับเขาก็ต้องเลี้ยงดู ใช่เลยครับ
ทางที่ดีเนี่ยเตรียมไว้เผื่อไว้ก่อนดีกว่าไหม ฉะนั้นสรุปง่ายๆยังไงครับเหมียวครับเรื่องนี้
สรุปง่ายๆก็คือว่าหลักการสองข้อคืออยากจะมีชีวิตที่ดีแค่ไหนนะครับ
อืม
อยากจะมีชีวิตที่ดีนานไปอีกกี่ปีอันนี้เป็นหลักการที่ต้องคำนึงถึงในการวางแผนเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าดีในปีแรกๆ แล้วก็ต้องไปอดในปีหลังๆถ้าเงินไม่พอใช่ไหมฮะ
อันนี้รันทดเล็กน้อย ฮะ
นะครับ ทีนี้คงต้องมาถึงเรื่องตัวเลขแล้วล่ะครับเหมียวเมื่อครู่เป็นหลักการใช่ไหม
ครับผม ครับ
ว่าเราต้องได้คำตอบกันว่าเราอยากมีชีวิตดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็หลักการข้อที่สองก็คือว่าแล้วจะดีไปได้นานกี่ปี ทีนี้มาถึงตัวเลขแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องมีเงินขนาดไหน
ครับ
จึงจะพอสำหรับการเกษียณอย่างมีความสุขครับ
ครับ ใช่ครับอย่างที่ว่าก็คือแล้วแต่ปัจเจกบุคคลนะฮะคือเราเองเราลองสมมุติตัวเลขที่เราคิดว่าเพียงพอที่จะใช้จ่ายในปัจจุบันแล้วมีความสุขนะครับ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะมองว่าผมใช้จ่ายสัก สามหมื่น บาทต่อเดือนผมก็ดีใจละนะครับพี่ยุทธอาจจะบอกว่าอุ้ยต้อง
อ่า
ห้าหมื่น สี่ถึงจะมีความสุข
อ่ะ อันนี้แต่ละคนก็ก็แตกต่างกันไป
<laughs> ก็แตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
ก็พอกำหนดจำนวนเงินต่อเดือนได้ก็คูณสิบสองก่อนนะครับ
อืม
ให้แปลงเป็นต่อปี
ครับ
อย่างเช่นถ้ากรณีเมื่อกี้ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับคูณสิบสอง
ก็สามแสนหก
ครับตกแล้วปีละ สามแสนหกหมื่น นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นไม่พอก็ต้องคูณกับอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็คือจำนวนปีที่เราอยากจะดำรงชีพ
ก็เอายี่สิบมาคูณ
ใช่ครับผม
อืม
ก็ สามแสนหกหมื่น นะครับคูณยี่สิบก็จะเป็นประมาณสักเจ็ดล้านสอง
เจ็ด อ่า เจ็ดล้านสอง
ครับเจ็ดล้านสองนะครับอันนี้เป็นตัวเลขดูเหมือนว่าจากระดับปัจจุบันอย่างเดียวถ้าเกิดในอนาคตของแพงขึ้นผมแนะนำว่าเผื่อไว้ประมาณสัก
นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ตกตกประมาณแปดล้านนะครับ
อ่าครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเรามองว่าอนาคตมันจะเสี่ยงแค่ไหน
ครับ อันนี้อันนี้เป็นเงินก้อนแรกใช่ไหมฮะ
นะครับ เป็นเงินก้อนแรกใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเราเมื่อเกษียณไปแล้วไม่ว่าจะ early retire หรือว่าจะเกษียณตามกำหนดอายุก็ตามเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่จะมีเงินเพียงพอใช้จ่ายในการดำรงชีพในชีวิตประจำวันอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
แต่ว่าต้องเผื่อเงินไว้ด้วยเผื่อเงินอย่างที่หนึ่งก็คือสำหรับก้อนที่เราเรียกว่าอยากใช้ละกัน
ครับ
คือเรามีเป้าหมายอะไรล่ะอย่างเช่นอยากจะไปท่องเที่ยวรอบโลกหรือท่องเที่ยวทั่วไทยนะฮะ
เออ ใช่ใช่บางคนก็บอกว่าทำงานมาเยอะทำงานมาหนักแล้ว
ครับ
เวลาเกษียณแล้วสุขภาพยังดีอยู่ก็อยากจะเที่ยวบ้าง
ใช่ <laughs> ครับ
ก็ควรจะกันเงินในส่วนนี้เพิ่มไว้อีกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอ๋ออันนี้ก็เป็นความฝันของใครหลายคนอีกเหมือนกันนะฮะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเป็นเงินส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องกันไว้ในสิ่งที่เราตั้งเป้า
<laughs> ก็มีด้วย
ตั้งความหวัง ตั้งใจไว้ว่าจะทำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้ต้องเพิ่มอีกก้อนหนึ่งใช่ไหม
ก็เพิ่มอีกก้อนหนึ่งก็ประเมินตัวเองนะครับลองคำนวณดูว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่เพราะอย่างว่าคือแล้วแต่ปัจเจกบุคคลจริงๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าอีกก้อนหนึ่งนะเมื่อกี้คือก้อนที่เราอยากใช้แต่มันจะมีไอ้ก้อนที่เราไม่อยากใช้แต่เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องใช้นะฮะ
เป็นไฟบังคับ
เป็นไฟบังคับ
อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลใช่ไหม
ใช่เลยครับพี่
ซื้อหวยก่อนเลย
<laughs> ถูกต้องเลยครับเป็นเรื่องค่ารักษาพยาบาลครับสมมุติเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาจริงๆก็ไม่มีใครอยากเป็นนะฮะ
ค่ารักษาพยาบาล ครับ
ตกแล้วโรคหนึ่งเฉลี่ยก็หลักล้านบาทต่อปีนะฮะอย่าง
เป็นเป็นล้านเหมือนกันนะฮะ
อย่างพวกโรคมะเร็งอันนี้ค่อนข้างอันตราย
ครับ
อยากจะให้เตรียมเงินไว้เผื่อแต่ส่วนหนึ่งคือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าจะดีที่สุด
แต่แต่ก็ยังไงก็ต้องเตรียมงบตรงนี้ไปด้วย เพราะพออายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยแหมมันถามหาอยู่เรื่อยเลยนะฮะ <laughs> มีมะเร็ง มีพวกโรคหัวใจ
ครับ
มีพวกโรคเกี่ยวกับเส้นโลหิตในสมอง เพราะฉะนั้นคุณจะเตรียมงบนะครับ
อืม
เอาไว้สำหรับเรื่องการรักษาพยาบาลเพิ่มเติมไปด้วยใช่ไหมฮะ
อืมครับ คราวนี้ขอเสริมเพิ่มนิดนึงนะฮะจริงๆเรื่องเตรียมงบเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
แต่บางท่านอาจจะมองในเรื่องของการทำประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรงไว้ด้วย
อืม
อันนี้ก็จะดีกว่า
ครับ
คือถ้าเกิดเป็นประกันอย่างอื่น อย่างเช่น ประกันอุบัติเหตุแล้วกันไปเตะบอลมาเส้นเอ็นฉีก
ครับ
อันนี้เราก็ยังพอตระหนักว่าเออรอบต่อไปเราควรทำประกันนะ
ถ้าถ้ารุ่นใหญ่คงจะเกิดอุบัติเหตุจากการเตะปี๊บล่ะครับ
<laughs> แต่ปีเลยนะครับ โอเค ได้ครับ
อ่ะทำประกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าทำประกันเสริมไว้หน่อยนะฮะ
อืม ถ้าเป็นโรคร้ายแรงอันนี้เป็นปัญหานะฮะ
ครับ
คือถ้าเกิดเราพบว่าตัวเองเป็นโรคร้ายแรงปุ๊บ จะไปทำประกันอันนี้เสี่ยงมากบริษัทประกัน
มันต้องทำก่อนเป็น
ใช่ ต้องทำก่อนเป็นครับ
นะครับ แล้วก็มีบางที่เขาก็มีการจะให้ทำประกันประเภทนี้โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วย
ไม่งั้น ครับ อันนี้ก็แล้วแต่บริษัทนะครับ
นะครับ อ่า ฉะนั้นครับเหมียวครับ เอาเงินก้อนแรกที่เราพูดถึงเนี่ย ก็คืออยากมีเงินใช้เดือนละ สามหมื่น หลังเกษียณ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ย ส่วนแรกที่เราคุยกันค้างไว้คือ แปด ล้านใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าเอา แปด ล้านเดิมมารวมอีก สอง ก้อน อ่า ก้อนที่สองคือก้อนที่เราอยากจะใช้ตามความฝัน และก้อนที่สามก็คือสำรองเผื่อฉุกเฉินกรณีค่ารักษาพยาบาลเนี่ย รวมอีก สอง ก้อนที่ว่า แล้วตัวเลขเม็ดเงินโดยรวมเนี่ยจาก แปด ล้านเนี่ย มันจะต้องเพิ่มเป็นสักเท่าไหร่เมียว
อืม ก็อันนี้บางทีเราอาจจะเผื่อไว้ สมมติว่ามีก้อนที่อยากใช้กับก้อนที่เผื่อรักษาพยาบาลนะครับเผื่อไว้สักประมาณ
ครับ บอ
สองล้าน อ่า บอกบอกว่าสองล้านละกันนะครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้รวมก้อนแรกก็จะกลายเป็นทั้งหมดสิบล้านนะครับ
แปด ล้านบวก สอง ล้านก็คือ สิบ ล้านบาทนะครับโอ้ดูเหมือนเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ ดูมันเยอะ <laughs> ใช่ครับ แต่แต่ไม่ใช่ไกลเกินเอื้อมนะฮะ เพราะว่าถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยสิบล้านณตอนเกษียณสามารถทำได้นะ
อืม เงิน สิบ ล้านที่ว่าเนี่ย เราจะมีหนทางเอามาจากตรงไหนได้บ้างเมียว
ครับ จริงๆแหล่งเงินหลักๆก็มีหลายส่วนนะฮะ ส่วนแรกที่สำคัญเลยก็คือว่าเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญจากกองทุนประกันสังคม
อืม
ก็คือเป็นส่วนที่เรานำส่งเข้าไปในแต่ละเดือนนะครับ คือเราส่งเองไม่ส่งเปล่าเนี่ย จริงๆข้างหลังก็คือว่านายจ้างกับภาครัฐก็จะมีส่วนในการสมทบให้ด้วยบางส่วน
ครับ
นะ อันนี้เอาไปรอใช้เมื่อตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ก้อนที่สองก็คือเงินของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ
ครับ
อันนี้เด็ดเลยครับ คือ
อืม
เราจ่ายสะสมเข้าไป มีข้อกำหนดบอกว่านายจ้างก็ต้องสมทบด้วย และสมทบในจำนวนที่ไม่น้อยกว่าส่วนที่เราสะสมเข้าไปอีก
อืม
และส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนที่สาม เงินกองทุนรวมประเภท อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
ถือเป็นการลงทุนด้วย
ครับ
และก็ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับ
ครับ
ได้เพิ่มมาสามก้อนละ
ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดบอกว่าสามก้อนนี้ไม่พอทำไง
อืม
สามก้อนนี้ไม่พอก็ใช้วิธีเก็บออมเงินเพิ่มเติมเองในแต่ละเดือนเป็นก้อนที่สี่นะครับ
แต่ต้องหาวิธีการที่จะไปออมหรือไปลงทุนแล้วเนี่ย ต้องควรจะชนะเงินเฟ้อด้วยใช่ไหม
โอ้ถูกต้องเลยครับ คือเรียกว่าถ้าแพ้เงินเฟ้อแปลว่าเงินที่เรามีอยู่คุณภาพก็จะด้อยลงเรื่อยๆอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ
ครับ
บางท่านอาจจะมองว่าเกษียณไปแล้วคำนวณแล้วเนี่ยเงินเก็บไม่น่าจะพอ ก็จะ early retire ไม่ทัน แนะนำง่ายๆเลยครับว่าก็เลื่อนเวลาในการที่เราจะ retire ออกไป
ถ้าคิดว่าเงินยังไม่พอก็อย่าเพิ่งรีบ Early Retire
ยังไม่ต้องรีบนะยังไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้น
นะครับคำนวณให้พอซะก่อนเอาหลักการนี้ไปใช้ซะก่อนถ้ายังไม่แน่ใจว่าพอก็อย่าเพิ่ง Early อย่าเพิ่งรีบเกษียณนะครับ
ครับผม
แม้เวลาก็ไล่หลังมาแต่ว่าก็มีคำถามจากทางบ้านฝากถามทาง K-Expert ธนาคารกสิกรไทยมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเหมียวครับคำถามจากทางบ้านถามเรื่องการลงทุนในกอง
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ครับผู้ถามบอกว่าตอนนี้อายุห้าสิบสองปีไม่ได้ทำงานประจำแล้ว
ครับ
มีเฉพาะรายได้จากดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลมีรายได้จากหุ้นกู้เอกชนและมีเงินปันผลจากกองทุนรวมด้วยถ้าเป็นเคสแบบนี้เอต้องซื้อ
อือฮึ
อาร์ เอ็ม เอฟ เพิ่มเติมหรือจะต้องการซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่อได้ไหมครับ
ถ้าเคสนี้เข้าใจว่าเรื่องของรายได้ดอกเบี้ย
อืม
หุ้นกู้หรือว่าเงินปันผลเนี่ยทางท่านผู้ฟังจะบอกว่าเขามีการหักภาษีณที่จ่ายไป
ใช่
นะครับซึ่งพวกนี้ถือว่าเป็น final tax คือภาษีสุดท้าย
ครับ
การที่เป็น final tax คือเราเลือกที่จะนำมารวมคำนวณในแบบภงดหรือไม่ก็ได้
อืม
นะครับท่านผู้ฟังอาจจะถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราก็เลือกที่จะไม่รวมสิแล้วฉันก็ไม่ต้องซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยก็ไม่ผิดใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับ
ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับคือกรมสรรพากรจะยังถือว่าเรามีรายได้อยู่
ครับ
แม้ว่าจะมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายไปแล้วก็ตาม
ครับ
ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้ามีรายได้ในส่วนนี้แล้วฐานภาษีเราไม่ได้สูงมากเท่าไหร่
ครับ
เอามาอยู่ในแบบภงดเถอะครับ
ครับ
เพราะเวลาคำนวณภาษีฐานภาษีเราก็ไม่ได้สูงมากอยู่ดีที่จะต้องจ่ายไปนะครับ
ครับ
เผลอๆอาจจะได้ภาษีคืนมาอีกแล้วก็ใช้ตรงนี้แหละครับเป็นฐานในการที่จะซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ
ครับ
ขั้นต่ำก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ
อืม
เพราะว่าจะได้เป็นการนับอายุอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
ไม่งั้นเรามีรายได้แต่เราไม่ยื่นแถมไม่ได้ซื้ออีก
อืม
สรรพากรมาตรวจเจอบอกว่าอ้าวงั้นผิดเงื่อนไขกลายเป็นว่าเราต้องเสียเบี้ยปรับอันนี้ก็อันนี้ก็เสียโอกาสไปนะฮะ
ครับ ฉะนั้นคำแนะนำก็คือควรยื่นแสดงเงินได้นะครับตามแบบภงดและควรจะซื้อ
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องเลยครับอันนี้คือสำหรับท่านที่มีรายได้อย่างนี้อย่างเดียวนะฮะไม่มีพวกรายได้ประจำแนะนำว่าเอาก้อนนี้มารวมเถอะครับแล้วก็ซื้อ
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ไปนับอายุต่อเนื่องได้นะครับ
นะครับดีครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำแนะนำก็คือให้ไปยื่นภาษีซะแล้วก็นำเงินไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็จะเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับเมียวครับถ้ามีคำถามแบบนี้เนี่ยนะครับอยากจะฝากมาถึง
ครับ
K-Expert ธนาคารกสิกรไทยทำได้ตรงยังไงบ้าง
ครับได้
ช่องทางไหนได้บ้าง
ครับยินดีเลยนะครับส่งมาอีเมลของเราได้ที่ k expert at kasikornbank dot com นะครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง แปด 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 และกด ศูนย์ เก้า จะมีสายตรงของ K-Expert อยู่นะครับ
หรือจะฝากคำถามถึงคุณเหมียวฉัตรพงศ์ผ่านทางรายการ Money Plus ก็ได้นะครับเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ส่งมาได้เลยนะครับ ส่วนรายการ The Expert ปลุกฝันซีซั่นสองนะฮะตกลงเริ่มเมื่อไหร่ครับเมียว
อ่า ครับ <laughs> ครับผม อันนี้ก็อยากจะแนะนำให้ติดตามชมกันนะฮะ จะเริ่มตอนแรกในวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับ
โดยรายการนี้จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความฝันของแบบคนจริงๆนะฮะแล้วเป็นแบบ
อืม
extreme ด้วย ไม่ใช่ฝันทั่วไปแบบอยากมีบ้านอยากมีรถนะ
ครับ
แต่เป็นฝันแบบแหวกแนว อย่างเทปแรกนะครับ
อ่า
จะเป็นเรื่องของคุณป้าวัย หกสิบสอง ปี
อืม
เขาบอกฝันมาตั้งแต่อายุไม่ถึง ยี่สิบ แหละว่าอยากจะขึ้นเครื่องบินไปกระโดดร่มลงมาสักครั้งหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวนะ
โอ
คุณป้า
้
วัย หกสิบสอง ปี
ครับ
ฝันตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ว่าอยากจะขึ้นเครื่องบินไปโดดร่ม
สุดยอดเลยครับผมฟังอย่างอึ้งเลยฮะ
อันนี้ฝันไม่ธรรมดานะเออ
ครับ ก็ลองลองลุ้นกันนะฮะว่าคุณป้าจะทำสำเร็จได้หรือเปล่า
ครับ
ระหว่างทางมีอุปสรรคอะไรมาบ้างนะครับ
ครับ
ก็แนะนำเป็นรายการ The Expert ปลุกฝัน สอง วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์จะเป็นเทปแรกนะครับ
ครับ
ทางช่อง ห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
นะครับ The Expert ปลุกฝันซีซั่นสองนะครับ ศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ช่อง ห้า สามทุ่มสิบนาทีถึง สามทุ่มสี่สิบ นะครับ รับรองว่าสนุกกว่าปีแรกแน่นอนนะครับ
<laughs> ครับผม
เอาละครับ ขอบคุณอย่างสูงครับเหี่ยวครับ
ครับ ขอบคุณพี่ยุทธและท่านผู้ฟังครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเมียว ฉัตรพงศ์วัฒนจิรัตน์นะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวางแผน และให้คำปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคล ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเตรียม Early Retire เรื่องเกี่ยวกับการมีเงินให้พอเพื่อจะเกษียณอย่างมีความสุขเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องวางแผน เป็นเรื่องที่ต้องเห็นเม็ดเงิน เป็นเรื่องที่ต้องคิดเผื่อไว้ และต้องเริ่มทำเลยตั้งแต่วันนี้เลยครับคุณผู้ฟังครับ อย่างหัวข้อที่คุณเมียมาคุยให้ฟังนี่เป็นคำถามสุดฮอตเลย คือจะรู้ได้ยังไงว่าเงินที่เตรียมเอาไว้ใช้หลังเกษียณจะพอนะครับ ก็ต้องดูว่า มาตรฐานชีวิตของเราเนี่ยเราต้องการให้ลดลงจากช่วงก่อนเกษียณเยอะไหม ถ้าต้องการให้ใกล้เคียงกันเงินที่เก็บก็ต้องเยอะหน่อยแล้วครับคุณผู้ฟังครับ เพื่อไม่ให้คุณภาพชีวิตของเราหลังเกษียณมันลดน้อยลงไป ผมเห็น นะครับคนใกล้ตัวเห็น อาจารย์นะครับ เห็นรุ่นพี่ เห็นรุ่นน้า <laughs> รุ่นอาหลายท่านเลยปลดเกษียณไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านจับเจ้านะครับอยากไปเที่ยว อยากไปสังสรรค์ อยากไปกินข้าวกับเพื่อนนะครับ อยากมีกิจกรรมนู่นนี่นั่น เขาไม่ได้จับเจ้าอยู่บ้านหงอยไปวันๆไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นท่านเหล่านั้นที่ทำได้เพราะว่ามีการเตรียมวางแผน เก็บออมเงินและลงทุนเป็นอย่างดี ก็เลยสามารถจะใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขได้ คุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับนะครับ เราอยากเห็นคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเลย ของรายการ Money Plus มีความสุขกายมีความสุขใจ มีความสุขทรัพย์ และ มีชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขด้วยนะครับ ต้องวางแผน ต้องลงทุน ต้องเตรียมตัว และใครอยากจะ Early Retire ผมเห็นหลังๆเนี่ย ยังไม่ ห้าสิบ เลยจะ Early Retire อยู่แล้วนะครับ เงินพอเปล่านะครับ คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับ รายได้หลักของเราไม่มีแล้วจะมีรายได้จากจาก ดอกเบี้ยจากเงินปันผลจากหุ้นกู้เนี่ยเอ๊ะมันจะมีพอไหมรถยนต์เราเราคันนี้ที่ใช้ก่อนเกษียณเนี่ยจะใช้อีกกี่ปี เปลี่ยนรถทุกสี่ปีห้าปีหรือเปล่า หรือเตรียมจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างหลังวางแผนเกษียณหลัง Early Retire ต้องคิดให้เยอะวางแผนให้ดีไหมครับไม่งั้นอาจจะพลาดได้นะครับ ต้องเตรียมเงินให้ดี ต้องมีการเตรียมทางหนีทีไล่ไว้โดยเฉพาะท่านที่จะ Early เนี่ยนะครับ Early อายุไม่ถึงห้าสิบเนี่ยออกจากงานประจำแล้วหลังจากนั้นล่ะจะมีรายได้จากทางไหนมาเป็นรายได้เสริมไหม จะได้ไม่ต้องเอาเงินเก่ามากินไปทุกวันทุกวันทุกวันยกเว้นคุณมีเงินเยอะมากที่จะใช้แต่เฉพาะดอกเบี้ยและปันผลอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะเตรียมต้องเตรียมให้ดีแล้วก็เตรียมเผื่อไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการเกษียณหรือเตรียมที่จะ Early Retire เพราะ เราอยากเห็นคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับมีความสุขกายมีความสุขใจมีความสุขทรัพย์และมีชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณเมียวฝากมานะครับคุณเมียวฉัตรพงษ์ฉัตรพงษ์บอกว่าฝากหน่อยรายการนี้ดีจริงๆอยากให้ดูกันนะครับรายการ The Expert ปลุกฝันซีซั่นสองครับ รายการ The Expert ปลุกฝันซีซั่นสองนะครับจะออกอากาศซีซั่นสองตอนแรกในวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ช่องห้า สามทุ่มสิบนาทีถึงสามทุ่มครึ่งมาพบกับความฝันไม่ธรรมดาของคุณป้าวัยหกสิบสองปีที่ฝันไว้ตั้งนานแล้วอยากจะขึ้นเครื่องบินเพื่อจะไปโดดร่มลงมานะครับติดตามกันให้ได้นะครับ The Expert ปลุกฝันซีซั่นสองช่องห้านะครับวันศุกร์ครับสามทุ่มสิบถึงสามทุ่มสี่สิบนะครับรับรองสนุกกว่าปีแรกแน่นอนนะครับ